สวัสดีครับผมนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันเลิศมากเลยนะครับผม คือหลายวันแล้วนะครับที่ไม่ได้มานั่งเล่น ปิ้งปูปิ้งปลา กินข้าวที่แคมน้ำนะฮะ พูดไทยมั่งพูดลาวมั่งนะครับผม ต้องขออนุญาตด้วยครับ FC ทุกท่านครับผม นะฮะ คือตอนที่ผมถ่ายวิดีโอนี้นะฮะ คือระยะใกล้ๆสงกรานต์นะครับ นะครับผม นี่ครับ ได้ปลาเยอะแยะมากมายเลย โอ้โห อะไรจะขนาดนี้ ดูสินะครับ ปลาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แคมน้ำซันนะครับ น้ำสองสี ที่นี่เขาก็เรียกว่าปากซัน เพราะว่าน้ำซันคบกับแม่น้ำโขงนะครับผม เพราะฉะนั้นเขาถึงเรียกว่าปากซันนะฮะ คือถ้าจะเลือกเวลาก็เลือกไม่ได้นะครับ คือเราต้องดูตัวที่ระยะเวลานะครับ น้ำมันลงเยอะมากเลย ນ້ຳຊັນມັນລົງເຍອະມາກ ແຫ້ງຫຼາຍເດີ້ພີ່ນ້ອງ ແຫ້ງຫຼາຍໆ ຍັງເຫຼືອຢູ່ໜ້ອຍໜຶ່ງທີ່ວ່າຢູ່ແຄມຝັ່ງ ມັນມີເປັນດອນເປັນຫຍັງໄປ ປານ້ອຍກໍໂຄດຫຼາຍ ສ່ຳພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເຫັນນີ້ລະ. ອັນນີ້ກໍອາຈານບັນເຢັນເນາະ ພາຄອບພາຄົວມາ ຜູ້ເກັບປານີ້ກໍເປັນພັນລະເມຍຂອງຜູ້ຂ້າເອງເດີ້ ພີ່ນ້ອງທັງຫຼາຍເນາະ ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍ <laughs> นะครับ คือพี่น้องครับ นะครับ ใครที่อยู่ปากซันเอย ที่ไหนก็แล้วแต่นะฮะ เดือน 3 เดือน 4 เดือน 5 นะครับผม ถ้าใครคิดว่าอยากจะมาเล่น อยากมาหาปิ้งปูปิ้งปลากินริมน้ำนะครับ แคมน้ำซัน น้ำโขงก็ได้นะครับ มาหาผมได้เลยนะครับ นี่ครับ อาจารย์บรรเย็นกำลังเอาปลาน้อยนะฮะ ตัวเล็กๆ แต่อร่อยมากนะครับผม นะครับ คือตอนนี้นะครับ ประมาณเวลาตอนนี้ก็ประมาณอยู่ 5 โมงเย็นนะครับ ตะวันหลับ ใกล้จะลับขอบฟ้าแล้วนะครับ พี่น้องครับนะฮะ อาจารย์บันเย็นใจเย็นเย็น ก็เลยได้ตั้งชื่อว่าบันเย็นนะครับพี่น้อง ใครที่ชอบกินปลา ชอบหาปลาเหมือนผมนะฮะ ก็ทักหาผมได้เลยนะครับ ที่ปากซัน เอาไป นี่ครับ กำลังย่างอยู่เลยครับ ย่างปลาตัวเล็กๆ โอ้ย อร่อยมากเลยนะครับ นะฮะ เหล้าขาวกึกเบาๆ นะครับผม <laughs> ตามที่ชอบนะครับ นะ ตามที่ชอบ นี่ก็ปากซันนะฮะ ตัวจริงเลย ปากซัน ปากซันแม่น้ำโขงนะครับผม น้ำสองสีครับ นี่ก็ภรรเมียภรรยานะครับ อันนี้ก็อาจารย์บรรเย็นนะครับ วิชาการหาปูหาปลา เขาพาเรามานะครับ แหก็มีด้วยนะครับ เอาแหมาด้วย แหด้าย ไม่ใช่แหเอ็นนะครับ นะ ใครที่อยู่ใกล้รอบตัวเรา อยู่แถวแถวปากซัน ถ้าอยากกินข้าวป่า อยากมาเล่นแบบนี้ ช่วงเดือน 4 เดือน 5 สงกรานต์นะครับผม แชทหาได้ นี่ครับ อาหมวย ลูกสาวเดียวของบรรเย็นนะครับ ส่วนชุดดำก็น้องรักของพี่เองนะครับ ของคนพากย์เสียงนี่เองนะครับ นี่ครับ ปากซันแม่น้ำโขงนะครับ ส่วนคนนี้ก็เสื้อสีม่วงนะครับ ก็เป็นภรรเมียภรรยาผมเองนะครับ เขาเพิ่งมาอยู่ด้วยนะครับ คือเขากับเราจากกันได้ตั้ง 10 กว่าปี ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับ ผมก็มาอยู่โดดเดี่ยวเดียวดาย เหมือนคนไร้ค่านะครับ คนอื่นเขาดูเราอายุแก่แล้วทำไมไม่มีใครอยู่ด้วย เหมือนไร้ค่าจริงๆ ไม่มีอะไรนะฮะ ก็เลยว่าตัดสินใจนะครับ พาเขามาอยู่ด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันแรกที่เขามาอยู่ด้วย แล้วก็พาเขาไปกินข้าวป่า เอาแหไปหาปลานะครับ ได้ปลาตัวเล็กๆ แบบนี้มาปิ้งนะครับ มาย่างนะครับผม ใครที่ชอบอย่างผมนะครับ กดไลค์กดแชร์ ขอคนละไลค์คนละแชร์นะครับ สังเกตดูที่เสื้อไอ้ภรรเมียผมนะฮะ ลุยน้ำมาขนาดคนอย่างเขาเกือบเพียงคอเลยนะครับ นะฮะ นี่ครับ ทางฝั่งนี้นะครับ อ๋อ นี่ครับ นี่อีกทีนะครับ ปากซันแม่น้ำโขงนะครับ นะครับผม ปากซันแม่น้ำโขงครับ คือที่ผมต้องมาพูดแบบนี้นะฮะ ก็เพราะว่าตอนที่ผมถ่ายทำนะครับ มันมีเสียงเพลง เสียงรบกวนเยอะแยะมากมายนะครับ เข้ามา เพราะฉะนั้นผมก็เลยมาเอามาพากย์เป็นคลิปเสียงใหม่ใส่นะครับ จริงๆ แล้วผมถ่ายตั้งแต่สงกรานต์นู้นแล้วนะครับผม ขณะที่รอย่างปลาเล็กๆ นะครับ ยังไม่สุกนะฮะ ก็กินมะม่วงลงไป อย่างอร่อยมากเลย อร่อยหรือเปรี้ยวไม่รู้นะฮะ <laughs> ดูสีหน้าครับผม นะครับ ดูสีหน้าอร่อยหรือไม่นะฮะ เปรี้ยวไหม ดูก็รู้นะฮะ เปรี้ยวจริงๆ แต่ก็ต้องทำอย่างที่อร่อยนะฮะ ให้ FC เขาดูนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม